สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้แอดก็จะมาสปอยซีรีส์เรื่อง ท่านพี่เงินน่ะมีไหม เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามการสปอยได้เลยค่ะ จูเจียถามพิงเอ๋อนางเป็นสาวใช้จริงหรือเปล่าทำไมคัดอักษรได้ดีขนาดนี้ พิงเอ๋อถามเขาว่าทำไม สาวใช้ก็มีการศึกษาเหมือนกันนะ ลูกน้องพระเอกสืบเส้นทางวันนี้ที่นางเอกไปมาทั้งหมดพบว่า นางไปที่โรงเตี๊ยมของหลิวเย่เหนียง จากนั้นก็หายตัวไปเลย พิงเอ๋อก็หายไปเช่นกัน หรือว่านางเอกจะหนีไปแล้ว พระเอกนึกถึงคำพูดของนางเอกที่นางเคยบอกว่า นางจะไปแล้วไม่กลับมา ดูท่านางจะทำจริงๆ ทางด้านนางเอกทำทุกวิถีทางเพื่อถ่วงเวลาโจรพวกนั้น นางรออย่างใจจดใจจ่อ เมื่อไหร่คุณหนูเถาจะพาคนมาช่วยนาง เช้าวันต่อมา พิงเอ๋อเดินกลับเข้าไปในบ้านพระเอก พระเอกกับลูกน้องของเขาตกใจมากที่เห็นนาง สอบถามหานางเอก พิงเอ๋อบอกว่านางก็ไม่รู้เหมือนกัน เมื่อคืนนางอยู่ที่สำนักศึกษา ลูกน้องพระเอกบอกว่า คิดว่านางเอกหนีไปแล้วซะอีก พิงเอ๋อตอบกลับ นางเอกไม่หนีหรอกในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อแบบนี้ นางเห็นแก่แม่ของพระเอก คุณหนูของนางเป็นคนที่มีคุณธรรม ไม่ใช่คนแบบนั้น ในตอนนั้นคุณหนูเถากลับมาถึงบ้านพระเอกพอดี รีบบอกพระเอกให้ไปช่วยนางเอก พระเอกจึงถามรายละเอียดพบว่า เมื่อคืนสองสาวถูกคนที่มีหนวดจับตัวไป ตลอดทางที่กลับมานี้ พิงเอ๋อได้ทำสัญลักษณ์ไว้หมดแล้ว หากย้อนกลับไปก็จะช่วยนางเอกได้ พระเอกคิดหนักเพราะวันนี้มีงานประชุมคัดเลือกพ่อค้าหลวง หากเขาไปก็เท่ากับว่า เขาสละสิทธิ์ ทางด้านนางเอกนั้น นางรู้ว่าตอนนี้นางไม่มีเวลาแล้ว นางกับชายอีกคนหนึ่งที่ถูกลักพาตัวมาเช่นกัน จึงตัดสินใจวิ่งหนีโจร อย่างไรก็ต้องเอาชีวิตตัวเองให้รอดก่อน ทางด้านพระเอก เขาควบม้าออกนอกเมืองเพื่อมาช่วยนางเอก พระเอกจึงไม่ได้มาร่วมงานคัดเลือกพ่อค้าหลวง เจ้าบ้านเถาพยายามปั่นป่วนทุกคนในงานบอกว่า พระเอกมาสายเกินเวลาแล้ว สมควรสละสิทธิ์ ในตอนนั้น แม่พระเอกก็ปรากฏตัวขึ้น นางมาร่วมงานคัดเลือกพ่อค้าหลวงแทนลูกชาย และด้วยความอาวุโสของนาง จึงทำให้ทุกคนที่อยู่ในนั้น ต่างพากันเกรงใจ เจ้าบ้านเถาจะเข้าแข่งการคัดเลือกพ่อค้าหลวงด้วย โดยผลตัดสินด้วยกำไรของแต่ละตระกูล ผู้ใดมีมากกว่า ตระกูลนั้นก็จะชนะ ให้เวลาค้าขาย3 เดือน นางเอกถูกโจรจับได้อีกครั้ง ครั้งนี้พวกเขาไม่คิดปล่อยนางไว้ จะสังหารนาง โชคดีที่พระเอกมาช่วยได้ทัน เขาพาทหารมาด้วย โจรพวกนั้นจึงถูกจับ นางเอกหันไปว่าพระเอก หากเขามาช้ากว่านี้จะเป็นไม้แล้วนะ คดีถูกนำมาตัดสินที่ศาลาว่าการ ทางการขอบคุณพระเอกนางเอกและคุณหนูเถา เพราะจับโจรพวกนี้ได้ ยังช่วยไขคดีอื่นๆได้ด้วย นางเอกขอบคุณคุณหนูเถา อีกฝ่ายก็ยังแสดงท่าทีปั้นปึงใส่ ไม่ยอมรับคำขอบคุณของนางเอก นางเอกรู้ คุณหนูเถาก็แค่ปากแข็งเท่านั้น คุณหนูเถากลับบ้านไปจัดการทุกคน เพราะไม่มีใครคิดตามหานางเลย เมื่อพ่อมาถึงก็บ่นลูกสาวว่า จะไปจัดการนางเอกให้ คุณหนูเถาบอกพ่อว่าพอเถอะ นางไม่อยากวุ่นวายอีกแล้ว และที่สำคัญ นางไม่ได้ชอบพระเอก จากนี้นางจะตั้งใจเป็นคนที่ดีขึ้น ผิงเอ๋อกำลังจะทำแผลให้นางเอก แต่นางดันกลัวเลือด พระเอกจึงเข้ามาและช่วยทายาให้นางเอกแทน เขายังได้เอาสัญญาที่นางต้องการให้ บอกนางว่าก่อนหน้านี้ที่เขาไม่ยอมร่างสัญญา เป็นเพราะเรื่องพ่อค้าหลวง เขากลัวจะมีคนเห็นหลักฐานว่าพวกเราแต่งงานกันแบบปลอมๆ นางเอกหยิบหนังสือสัญญามาด้วยความดีใจ พระเอกพูดกับนาง นางขอบคุณทุกคน ไม่คิดจะขอบคุณเขาเลยหรือที่ช่วยนางไว้ในวันนี้ นางเอกรีบขอบคุณพระเอก และยังบอกเขาว่า ไว้นางจะเลี้ยงข้าวเขา เซียนอ๋องส่งโจกงกงมาเมืองหลินชุน เจ้าบ้านเถาคิดว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับการค้า หากตระกูลสุยของพระเอกทำยอดขายภายใน3 เดือนนี้ได้ ตัวเขาก็จะอดเป็นพ่อค้าหลวง เจ้าบ้านเถาให้ลูกน้อง ไปคิดหาวิธีทำยังไงก็ได้ ให้พระเอกส่งของให้เซียนอ๋องไม่ทัน พระเอกกำลังนั่งคุยกับโจกงกง ดูเหมือนโจกงกงมาเร่งคำสั่งซื้อ บอกพระเอกว่าการซื้อขายนี้ห้ามล่าช้าเด็ดขาด พระเอกจึงได้มอบทองให้เขากล่องหนึ่ง โจกงกงจึงอารมณ์ดีขึ้นมาก นางเอกให้พิงเอ๋อตรวจหนังสือสัญญา พิงเอ๋อบอกนางเอกครั้งนี้เป็นของจริง วันต่อมาข่าวลือของพระเอกที่นางเอกใช้คนไปปล่อยก่อนหน้านี้ แพร่สะพัดไปทั่วเมือง ถูกใส่สีตีไข่ จึงกลายมาเป็นเพลงที่ร้องบอกว่า พระเอกนั้นภายนอกแข็งแกร่งน่าเกรงขาม แต่ภายในอ่อนแอ เรื่องนี้ร้อนไปถึงแม่ของเขา ถึงกับต้องเชิญหมอมารักษาอาการป่วยภายในให้ลูกชาย เกรงว่าอาการป่วยนี้จะส่งผลกระทบต่อการมีทายาทในอนาคต พระเอกต้องแอบแม่หนีออกมา และพระเอกรู้ดีว่าใครเป็นคนปล่อยข่าวลือเขา เขาเมาเรื่องนางเอก นางขอโทษเขา นางเองก็ไม่คิดว่าข่าวลือจะกลายเป็นเช่นนี้ นางจะไปแก้ไขเดี๋ยวนี้ นางเอกกำลังจะก้าวเท้าเดินออกจากห้อง แต่ดันถูกพระเอกดักทางไว้ เขาต้อนนางจนนางอยู่ในอ้อมแขนทั้งสองข้าง นางเอกถามพระเอกว่าเขาไม่กลัวสตรีแล้วหรือ พระเอกอึ้งไปชั่วขณะ นางเอกใช้นิ้วจิ้มหน้าผากของพระเอก พระเอกรีบปล่อยนางแล้วหันหน้าไปอีกทางหนึ่งบอกนางว่า ไปจัดการเรื่องข่าวลือให้ดี ไม่อย่างนั้นเราสองคนได้เห็นดีกันแน่ นางเอกมาพบหลิวเย่เหนียง ทวงเงินค่าจ้าง และได้เจอกับผู้ที่นางใช้ให้ไปปล่อยข่าวลือเรื่องพระเอก นางเอกเอาเรื่องเขาที่เล่าเรื่องเกินจริง จนตอนนี้ชาวเมืองทั้งเมือง นินทาพระเอกว่าเขาเป็นพวกไร้น้ำยา เสื่อมสมรรถภาพ นางเอกบอกให้คนผู้นี้ หาทางระงับข่าวลือโดยเร็วที่สุด เงินที่นางหามาได้ จึงเหลือไม่กี่อีแปะ ตกเย็น นางเอกอยากขอโทษพระเอกแต่ไม่กล้าเข้าไปพบเขาในห้องหนังสือ จึงบ่นงึมงำอยู่หน้าห้อง ลูกน้องของพระเอกบอกนางเอกว่า อย่าวุ่นวายไปมากกว่านี้เลย ที่ผ่านมาพระเอกมีเรื่องปวดหัวทั้งหลายเรื่อง ทั้งเรื่องที่มาแต่งงานกับนางเอก ไม่แต่งกับคุณหนูเถา จนทางนั้นโกรธพระเอกเป็นฟืนเป็นไฟ ถึงกับยกเลิก ไม่ส่งสินค้าที่เป็นพริกไทยให้ นางเอกบอกว่านางไม่เคยรู้เรื่องนี้เลย ช่างเถอะ ไว้นางจะไปขอร้องคุณหนูเถา ลูกน้องพระเอกบอกว่าไม่ต้องไปหรอก เรื่องนี้พระเอกจัดการเรียบร้อยแล้ว ขอแค่นางเอกอย่าโมโหพระเอกบ่อยนัก นางเอกจึงยิ่งไม่กล้าไปพบพระเอก ไก่ในมือนาง นางจึงให้ลูกน้องของพระเอกกิน ลูกน้องถือไก่ชิ้นโตกลับเข้าไปหาพระเอกในห้องหนังสือ พระเอกรู้ว่านางเอกตั้งใจนำมาให้เขา เขาจึงบอกให้ลูกน้องวางลง อีกฝ่ายไม่ยอม พระเอกจึงส่งสายตาอาฆาต วันต่อมา พระเอกไปพบพ่อนางเอก แต่ก่อนจะถึง เขาต้องผ่านตลาด ได้ยินเสียงคนกำลังเป่าประกาศ แก้ข่าวลือเรื่องของเขา พระเอกรู้สึกอายมาก เมื่อเขามาถึงบ้านนางเอก คุยกับพ่อของนางเรื่องการค้าลงทุนร่วมกัน ข่าวลือของพระเอกนั้น นอกจากจะไม่ดีขึ้นแล้ว ผู้คนยังนำไปพูดอีกว่า พระเอกก็แค่ส่งคนมาแก้ข่าว ความจริงแล้ว เขายังคงเป็นคนไร้น้ำยาเหมือนเดิม พระเอกจึงยิ่งโมโหนางเอก เขารีบกลับเรือน เจ้าบ้านเถามาพบโจกงกง ให้ทองอีกฝ่ายเป็นจำนวนหนึ่ง และยังเล่าเรื่องที่พระเอกขาดพริกไทยในการทำเครื่องหอม โจกงกงพูดขึ้นมา เหตุใดพระเอกจึงไม่เคยพูดเรื่องนี้ให้ฟัง พระเอกกำลังอบรมสั่งสอนเรื่องที่นางเอกปล่อยข่าวลือเขา นางเอกพูดไม่ออก นางไม่รู้ว่าเรื่องมันจะบานปลาย ไม่นานลูกน้องวิ่งเข้ามาบอกว่า ที่ท่าเรือเกิดเหตุไฟไหม้ สินค้าบางส่วนเสียหาย ในนั้นมีพริกไทยด้วย แจ้งทางการเรียบร้อยแล้ว เข้ามาตรวจสอบและบอกว่า น่าจะเกิดจากอุบัติเหตุ แต่พระเอกไม่เชื่อ ในตอนนั้น ลูกน้องอีกคนก็วิ่งมาหาพระเอก บอกพระเอกโจกงกงกำลังมาที่นี่ พระเอกรู้สึกว่ามันช่างประจวบเหมาะเสียจริง เขารีบไปเตรียมตัวเพื่อรับหน้าโจกงกง นางเอกได้ฟังก็รู้สึกเป็นห่วงพระเอกไม่น้อย นางรอจนเขาคุยธุระเสร็จ นางเอกเดินมาขอโทษพระเอก หากไม่ใช่เพราะนางมีเรื่องกับคุณหนูเถา พระเอกก็คงไม่เจอเรื่องแบบนี้ หากนางสามารถช่วยอะไรเขาได้ ก็ให้เขาบอกนางมาเถอะ พระเอกบอกว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับนาง ตระกูลเถาไม่ร่วมมือกับบ้านของเขา เป็นเพราะเขาจัดการเองได้ ขอเพียงนางไม่สร้างปัญหาให้เขาอีกก็พอ นางเอกทำหน้ามุ่ยมองตามพระเอก นางมาปรึกษาผิงเอ๋อ หากอยากซื้อพริกไทยจำนวนมาก จะต้องไปซื้อที่ไหน วันนี้นางเอกนัดเพื่อนคนหนึ่งไว้ ซึ่งก็คือชายคนที่เคยถูกลักพาตัวไปพร้อมกับนาง เขาเป็นชาวซียูหนุ่มแดนตะวันตก ซึ่งร่ำรวยมาก เขาเลี้ยงข้าวนางเอก ผิงเอ๋อแล้วก็หลิวเย่เหนียง เนื้อแกะถูกนำมาเสิร์ฟบนโต๊ะ เพื่อนชายคนนั้นบอกว่า แบบนี้ยังอร่อยไม่มากพอ เขาหยิบผงบางอย่างขึ้นมา แล้วโรยบนเนื้อแกะ สาวๆบนโต๊ะต่างพากันจาม จากนั้นนางเอกก็นึกออกถามเพื่อนชายคนนี้ว่า ใช้พริกไทยหรือไม่ เขายังมีอีกหรือเปล่า เพื่อนคนนี้ตอบว่า เขามีอีกเยอะเลย นางเอกยิ้มออกมาด้วยความดีใจ พระเอกจนปัญญาเพื่อให้ได้พริกไทยมา พระเอกยอมแลกกับตำรับเครื่องหอมของตระกูล เขาสั่งให้ลูกน้องนำจดหมายนี้ไปส่งให้เถ้าแก่เฉิน พอลูกน้องรู้ว่าในนั้นเป็นสิ่งใดตกใจเป็นอย่างมาก นางเอกเดินเข้ามาหาพระเอก หยิบซองจดหมายไป พระเอกถามนางว่าทำอะไร นางเอกเอาพริกไทยที่นางได้มาให้พระเอก บอกเขาว่า อันนี้บดมาแล้ว น่าจะใช้ได้มั้ง พระเอกรู้ว่ามันคือพริกไทย เขาดีใจมาก จากนั้นนางเอกพาเพื่อนของนาง ผ้าหวาลัวตี้มาพบพระเอก และตกลงซื้อขายพริกไทยกัน เพื่อนคนนี้ไม่ขาย เขาบอกว่าเขายกให้ฟรี พระเอกขอบคุณยกใหญ่ วิกฤตของพระเอกครั้งนี้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี พระเอกขอบคุณนางเอก นางเอกบอกว่าไม่เป็นไร ถึงยังไงนางก็ติดค้างเขาอยู่ มีอีกเรื่องหนึ่งที่นางยังต้องแก้ไข นั่นก็คือข่าวลือของเขา พระเอกบอกว่าไม่ต้องปล่อยไปเถอะ เดี๋ยวคนก็ลืมกันไปเอง นางเอกบอกว่าไม่ได้ พระเอกพูดกับนางเอก แล้วจะทำยังไง หรือจะให้เขาไปแสดงให้คนทั้งเมืองดูว่าเขาไม่ได้เสื่อมสมรรถภาพทางเพศ นางเอกแววตาวาวโรดขึ้นมา นางนึกแผนแผนหนึ่งออก กลางดึกของคืนนี้ นางเอกยกชาดับร้อนมาให้พระเอกที่ห้องตำรา นางบอกเขาถึงเรื่องแผนการของนาง คืนนี้นางจะอยู่กับเขาในห้อง ไม่ออกไปไหน อีกทั้งยังมีผู้ชม นั่งประจำการไม่ห่างจากห้องนี้ พรุ่งนี้ข่าวลือของพระเอกจะเงียบหายเป็นปลิดทิ้งแน่นอน ทุกคนที่อยู่ในเรือนรู้ว่าพระเอกนางเอกอยู่ด้วยกัน พวกเขาต่างวิ่งมาห้อมล้อมห้องนี้ ได้ยินเสียงนางเอกร้องโอดโอย พวกเขาคิดว่าพระเอกนางเอกกำลังปฏิบัติภารกิจกันอยู่ แต่ความจริงแล้ว นางเอกกำลังใช้เลื่อยเลื่อยขาเตียงพระเอก เพื่อที่จะหาทางทำให้มันสั่นคลอน เล่นเอาเหงื่อโซมกาย เพราะเตียงของพระเอกแข็งมาก ในที่สุด นางเอกก็ถอดใจ เป็นเวลาเดียวกันกับที่ทุกคนแยกย้ายกันไปนอน นางเอกบอกพระเอกว่านางยอมแพ้แล้ว นางจะกลับห้องตัวเอง พระเอกไม่ให้นางเอกไป คืนนี้อยู่ที่นี่เถอะ นางเอกตอบตกลง เช่นนั้นนางจะไปนอนแล้ว พระเอกไม่ยอมให้นางเอกนอนบนเตียงของเขา บอกนางว่านอนที่ไหนก็ได้ แต่ห้ามเป็นเตียงของเขา นางเอกจึงฟุบหน้าลงกับโต๊ะกลางห้องและหลับไป ถึงเวลาที่พระเอกจะเข้านอนบ้าง เขาหยิบเสื้อตัวหนึ่งมาคลุมให้นางเอก จากนั้นก็เดินไปที่เตียงของตัวเองแล้วนั่งลง แต่ใครจะคิด จู่ๆขาเตียงของพระเอก ซึ่งถูกนางเอกเลื่อยไว้ เกิดหัก พระเอกล้มเกือบหน้าขมำกระแทกพื้น จู่เจียมีเรื่องกับเพื่อนในสำนักศึกษา จนเกิดการท้าทาย ให้เขาจัดงานเลี้ยงอาหารลอยน้ำในสายธาร โดยมีน้องชายของนางเอกคอยช่วย ทางด้านบ้านนางเอก พ่อกับแม่เลี้ยง ส่งจดหมายเชิญบ้านพระเอกมาทานข้าว ก่อนหน้านี้ พวกเขาได้ยินมาว่า นางเอกก่อเรื่องให้พระเอกปวดหัว พวกเขากลัวว่าจะมีผลกระทบกับด้านการค้า จึงอยากเลี้ยงอาหารเพื่อขอโทษ แม่พระเอกไม่ไป แต่ให้พระเอกกับนางเอกไปแทน นางเอกไม่อยากกลับบ้าน พระเอกบอกนางว่าไม่ได้ เขากับพ่อของนางทำการค้าขายกัน หากเขาไม่ไป จะถือเป็นการดูถูก เย็นของวันต่อมา ทุกคนจึงพร้อมหน้ากันที่โต๊ะอาหารบ้านนางเอก ท่าทางที่พ่อกับแม่เลี้ยงปฏิบัติต่อนางเอกนั้น ทำให้พระเอกรู้ได้แจ่มแจ้งว่า พวกเขาไม่ได้รักนางเอกสักนิด พระเอกโมโหพ่อนางเอกกับแม่เลี้ยงของนางมาก ประกาศบนโต๊ะอาหารว่า เขาไม่ต้องการให้ใครก็ตาม มาดูถูกหรือรังแกนางเอก นางเอกเป็นภรรยาของเขา ต่อไปเขาจะดูแลนางเอง และให้จำมาไว้ด้วยว่า การค้าของพวกเรานั้น หากไม่ใช่เพราะนางเอก เขาจะไม่ร่วมลงทุนด้วย พูดจบ พระเอกจูงมือนางเอกออกมาจากบ้านหลังนั้นทันที ทั้งสองเดินออกมาจนถึงตลาด นางเอกบอกพระเอกว่า เขาจับมือนางอยู่ ครั้งนี้ไม่ใช่ความผิดของนางนะ พระเอกรีบปล่อยมือจากนางเอก พูดกับนาง ทำไมถึงไม่บอกเขาตรงๆ เหตุผลที่นางไม่อยากกลับบ้าน นางเอกบอกว่า ความจริงนางชินแล้วล่ะ เมื่อก่อนตอนเด็กไม่รู้ความ ยังรู้สึกเสียใจ แต่พอนานวันไม่ว่าพวกเขาจะพูดอะไร นางทำอย่างไรก็ทำอย่างนั้น นางเอกบอกพระเอกว่านางไม่เป็นไรจริงๆ ขอแค่ไม่สนใจคำพูดเหล่านั้น พวกเขาก็ทำร้ายนางไม่ได้ นางเอกส่งยิ้มให้พระเอก พระเอกยิ้มตอบรับนาง และยังบอกนางว่า เมื่อครู่ยังไม่ได้กินอะไรเลยใช่ไหม พวกเราไปหาของอร่อยๆกินกันเถอะ จู่เจียส่งเทียบเชิญเข้าร่วมงานเลี้ยงอาหารลอยน้ำลำธารให้นางเอก แต่ไม่ยอมเชิญพระเอก ลูกน้องเป่าหูพระเอกบอกว่า ช่วงนี้รู้สึกหรือไม่ นางเอกกับจูเจียมีความใกล้ชิดกัน วันต่อมา พระเอกเลยจะมาเข้าร่วมงานเลี้ยง เพียงแต่เขาเห็นรถม้าที่น่าสงสัยคันหนึ่ง วิ่งผ่านหน้าเข้าไปเสียก่อน พระเอกไล่ตามรถม้าคันนั้น จู่เจียจัดงานเลี้ยงอย่างเงียบเหงา เพราะไม่มีใครมาร่วมงานแม้แต่คนเดียว เว้นแต่นางเอกกับพิงเอ๋อ คุณหนูเถานั้น นางคาบข่าวมาบอกจู่เจียว่า เหตุผลที่ไม่มีใครมาร่วมงานเลี้ยงนั้น เป็นเพราะศัตรูที่อยู่ในสำนักศึกษาข่มขู่ทุกคนที่มาร่วมงานเลี้ยง จะถูกรังแก จู่เจียอารมณ์ขึ้นจะไปเอาเรื่อง แต่ทุกคนรีบห้ามเขาไว้ พิงเอ๋อบอกว่า ถึงยังไงในตอนนี้ ก็มีคนมาแล้ว5 คน พวกเรานั่งกินด้วยกันเถอะ พระเอกตามรถม้าคันนั้น ในที่สุดก็คลาดสายตา เขาจึงใช้ให้ลูกน้องไปตามหาแทน ส่วนเขาจะไปหานางเอกที่งานเลี้ยง เมื่อพระเอกไปถึง ได้ยินเสียงจูเจียกำลังพูดถึงเรื่องราวความแค้นระหว่างจูเจียกับพระเอกวัยเด็ก มันเริ่มขึ้นในตอนนั้น ที่จูเจียเพิ่งย้ายมาเมืองหลินชุน เห็นพระเอกแต่งตัวเป็นผู้หญิง จึงเกิดชอบขึ้นมา ตามเกี้ยวพระเอกอยู่นาน พอมารู้ทีหลัง ก็เลยกลายเป็นความแค้น เกลียดพระเอกมาเป็น10 ปี รถม้าคันที่พระเอกตามหา จอดเทียบข้างร้านที่ใช้จัดงานเลี้ยง พวกเขาเป็นคนของอาสาม ผู้ที่คุมรถม้า เกิดหิวขึ้นมา จึงชวนพี่ชาย ซึ่งเป็นลูกจ้างในร้านของพระเอก ไปทานอาหารในโรงเตี๊ยม และจ้างชายคนหนึ่งให้เฝ้าของแทน ขณะที่เพื่อนในสำนักศึกษาได้มาหาเรื่องจูเจียในโรงเตี๊ยม จนเกิดการทะเลาะวิวาทกัน ข้าวของพังเสียหายหมด น้ำที่ใช้ในการจัดงานเลี้ยง ซึ่งอยู่ในถังตกพื้น บางส่วนสาดออกไปทางหน้าต่าง ถูกรถม้าคันนั้นของอาสาม หลิวเย่เหนียงได้ยินเสียงตึงตังที่ชั้นบน นางรีบขึ้นไปดู พอเห็นว่าภายในห้องนั้นเละเทะไปหมด นางหยิบไม้ท่อนหนึ่งมา แล้วใช้ตีผู้ที่ก่อเรื่อง พระเอกนางเอกคนอื่นๆต่างพากันหนี ผู้คุมรถม้ากลับมาดูรถม้าและพบว่า มันได้รับความเสียหาย ซึ่งสิ่งที่เขาขนมานั้น มันคือใบชา แน่นอนว่าสินค้าเสียแล้ว หากอาสามรู้เข้า เขาต้องตายแน่นอน พระเอกกับนางเอกและลูกน้องของเขา เดินออกมาจากโรงเตี๊ยม เห็นรถม้าอยู่ไม่ไกล รีบเข้าไปดู ได้ยินเสียงคนพวกนั้นพูดว่า จะให้พระเอกรู้เรื่องสินค้านี้ไม่ได้ พระเอกพูดขึ้นมา เหตุใดเขาถึงรู้ไม่ได้ ชายสองคนนั้นหันมามองพระเอก พระเอกถาม เหตุใดเขาถึงไม่คุ้นหน้าเลย ลูกน้องกระซิบบอกพระเอกว่า คนพวกนี้เป็นคนของตระกูลสุยจากฟูหลง พระเอกให้ลูกน้องของเขาไปตรวจดู บนรถม้ามีอะไร จากนั้นพาตัวชายผู้คุมรถมาสอบ คนผู้นั้นบอกว่า อาสาให้เขานำใบชาออกมา จะใช้มันสร้างความสัมพันธ์กับเซียนอ๋อง และเพราะเร่งด่วนจึงยังไม่ได้ทำเรื่องเบิกอย่างเป็นทางการ ให้นำสินค้าเข้าเมืองหลินชุนก่อน คิดไม่ถึงกินข้าวแค่มื้อเดียว ก็เกิดเรื่องขึ้นกับสินค้าแล้ว ชายคนนั้นทำทีเป็นร้องห่มร้องไห้ พระเอกพูดขึ้นมา อาสามจะทำเรื่องอะไรไม่บอกเขาก่อนเลย ช่างเถอะ ในเมื่อเอาใจเซียนอ๋อง ทิ้งใบชาที่เปียกชื้นไว้ที่นี่ แล้วเอาของใหม่ไป ชายผู้นั้นรีบขอบคุณพระเอก ลูกน้องของพระเอกนั้น เริ่มมองออกแล้วว่า พระเอกชอบนางเอก เพราะจากปฏิกิริยาที่พระเอกชอบยิ้มบ่อยๆ เวลาอยู่กับนางเอก หรือเวลาที่เผลอคิดถึงนาง จูเจียเห็นใบแจ้งหนี้ที่หลิวเย่เหนียงส่งมาให้เขาที่จวน เขาเกือบเป็นลม พระเอกขอคำปรึกษาลูกน้อง เรื่องเกี้ยวสตรี ลูกน้องจึงบอกว่า นางเอกนั้นเป็นพวกรักเงิน พานางออกไปซื้อของ เดี๋ยวก็ใกล้ชิดกันขึ้นมาเอง วันต่อมานางเอกกับพิงเอ๋อแต่งตัวด้วยชุดเสื้อผ้าสีสด เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคล เนื่องจากวันนี้ร้านค้าแห่งหนึ่ง ครบรอบวันดำเนินกิจการ มีกิจกรรมให้ทำเป็นกิจกรรมแจกเงิน นางเอกจะไปรับเงินที่นั่น พระเอกเข้ามาขวางนางไว้ เขาชวนนางไปเดินเล่นด้วยกัน นางเอกบอกว่านางมีธุระ ไว้วันหลังได้หรือไม่ พระเอกบอกนางเอก หากนางรับปากเขา ค่าใช้จ่ายทั้งหมดในวันนี้ เขาจะรับผิดชอบเอง รวมถึงสิ่งที่นางถูกใจด้วย นางเอกหูผึ่งตกลงทันที พระเอกพานางเอกมาซื้อของพวกเครื่องประดับ นางเอกงงเขาสมองกลับหรือยังไง หรือว่าเขาจะยกเลิกสัญญากับนาง พระเอกบอกว่า เขาให้นางมาเดินเล่นเป็นเพื่อน ไม่ได้มีจุดประสงค์อื่น นางเอกมองพระเอกแวบหนึ่ง ก่อนจะหันไปจิ้มของที่อยากได้ บอกให้เถ้าแก่ร้าน ส่งไปให้นางที่จวน นางเอกยังได้บอกลาพระเอก นางบอกเขาว่านางมีธุระจริงๆ นางจับมือพระเอก เขาไม่ได้ห่วงตัวอย่างที่เคยเป็น นางเอกพาพิงเอ๋อมาร้านอีเลอร์ยังได้เจอจูเจ๋อด้วย พวกเขาเข้าไปจับรางวัล คิดว่าจะชนะ ท้ายที่สุด พิงเอ๋อต้องจูงมือทั้งสองคนออกมาจากร้าน ด้วยท่าทางสีหน้าเศร้าสลด เพราะมือไม่ขึ้น แพ้หมด ช่วงนี้นางเอกเงินขาดมือ พอกลับมาถึงบ้าน ได้ยินเสียงลูกน้องของพระเอก พูดถึงใบชาที่ได้รับความเสียหาย นางเอกจึงปิ๊งไอเดียบางอย่างได้ นางรีบไปหาพระเอกบอกเขาว่า ใบชาที่เสียหายพวกนั้น ยกให้นางได้หรือไม่ นางจะนำมันไปคืนชีพ แล้วนำไปขายทำกำไร แบ่งให้เขาแน่นอน นางเอกยืนขอร้องพระเอกอยู่นาน ในที่สุดเขาก็ตอบตกลง ทั้งยังยกให้นางฟรีๆ วันต่อมานางเอกก็เอาใบชาพวกนั้นมาจัดการ 2-3 วันมานี้ นางจึงขลุกอยู่ในห้องครัวเล็ก ไม่ยอมไปไหน แม่พระเอกบ่นคิดถึง และไล่ให้พระเอก เอาอาหารไปส่งนางเอก แม่ดูออกว่า ยามนี้ พระเอกเริ่มมีใจให้นางเอกแล้ว พระเอกนำอาหารมาให้นางเอก กลับเห็นว่านางมีท่าทางเหมือนคนกำลังจะเป็นลม พระเอกรีบเข้าไปประคองถามนางว่าเป็นอะไร นางเอกบอกว่า สงสัยนางจะดื่มชาเยอะเกินไป พระเอกรีบไปเอานมผสมน้ำผึ้งมาให้นางเอกดื่ม เขาบอกนางว่ามันช่วยแก้อาการเมาชาได้ นางเอกขอบคุณพระเอก พระเอกจึงบอกให้นางค่อยๆคิดสินค้าใหม่ สินค้านั้นจะคิดค้นออกมาภายใน 2-3 วัน มันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด ไว้เขาจะมาอยู่เป็นเพื่อนนาง เจ้าบ้านเถามาพบท่านเจ้าเมืองพ่อของจูเจีย บอกว่าอยากปรึกษาได้ยินมาว่า ทางใต้ประสบภัยพิบัติ มีผู้อพยพเพิ่มขึ้น เขาอยากจะให้หอการค้าทำการบริจาคเพื่อการกุศล บริจาคเสบียง ผ้าอะไรพวกนี้ แบ่งเบาความกังวลให้ศาลาว่าการ ท่านเจ้าเมืองบอกว่าตอนนี้ ตัวเขาเองก็กำลังสืบคดีเรื่องหนึ่ง เป็นคดีเกี่ยวกับสาวใช้ที่หนีไป เจ้าบ้านเถาบอกว่า ให้คนวาดรูป ติดประกาศซะก็สิ้นเรื่อง พระเอกมาช่วยนางเอกบดชา นางเอกใส่พริกไทยลงไปในชา พระเอกจึงบ่นนางว่าทำแบบนี้ได้ยังไง นางเอกบอกว่านางกำลังคิดค้นหาสูตรใหม่ลองไปเรื่อยๆเผื่อจะดีขึ้น เสร็จจากนั้นก็เอาชาและพริกไทยที่บดได้มาชงดื่ม นางเอกจะดื่ม พระเอกไม่ยอม เขาบอกว่า เขาจะชิมแทนนางเอง เมื่อดื่มเข้าไปพระเอกทำหน้าเบ้ เพราะรสชาติของมันแย่มาก ทั้งยังเผ็ดอีกต่างหาก นางเอกรีบหาน้ำให้พระเอกดื่ม พระเอกเทส่วนที่เหลือลงในถ้วยบอกนางว่าจะนำไปทิ้ง นางเอกไม่ยอมให้พระเอกทิ้ง ทั้งสองยื้อกันไปมา สุดท้ายจึงล้มลงบนโต๊ะ ชากับพริกไทยที่อยู่ในมือ หกลงไปในหม้อนมที่พระเอกต้มมาให้นางเอกดื่ม พระเอกนางเอกมองตากัน พระเอกยิ้มออกมาเขารู้สึกหวั่นไหวกับนางเอก ที่นางยังไม่ให้พระเอกนำไปทิ้งนั้น เป็นเพราะนางจะลองเอามาใส่นมชิมดูก่อน นางเอกตักนมขึ้นมาชิมแล้วพบว่า รสชาติของมันไม่เลวเลย นางเอกบังคับให้พระเอกชิม พระเอกซึ่งปกติแล้วเป็นพวกจู้จี้ ยังบอกว่าอร่อย สูตรนี้นับว่าผ่าน นางเอกจึงนำไปปรับปรุงสูตรอีกนิดหน่อย จากนั้นก็ไปให้หลิวเย่เหนียง และลูกค้าในร้านของหลิวเย่เหนียงชิม ทุกคนต่างบอกว่ามันอร่อยมากขอเพิ่ม นางเอกประกาศ แก้วแรกนางให้ชิมฟรี แต่แก้วต่อจากนี้ นางจะเก็บแก้วละ10อีแปะ ปรากฏว่ามีคนสั่งเยอะมาก นางเอกถามหลิวเย่เหนียง สนใจมาร่วมหุ้นเปิดร้านกับนางหรือไม่ หลิวเย่เหนียงใช้มือเคาะหัวนางเอกบอกว่า ในหัวสมองน้อยๆนี้ เอาแต่คิดถึงเรื่องการค้าสินะ วันนี้พระเอกมาที่ร้านของตระกูล เขาสั่งให้ผู้ดูแลร้าน จัดระเบียบสินค้าที่ส่งไปให้เมืองฝูหลงให้ดีเสียหน่อย ลูกน้องฝั่งอาสามคอยแอบฟังพระเอกตลอด พระเอกเองก็เหมือนจะเริ่มเอะใจบางอย่าง เสร็จจากนั้นพระเอกกลับบ้านมาหานางเอก ถามนาง ชาที่นำไปขายวันนี้เป็นยังไงบ้าง นางเอกบอกว่าขายดีมาก พรุ่งนี้นางจะลองตั้งแผงลอยขายดู เพียงแต่ตลาดฝั่งบูรพามีร้านชาไปแล้ว2ร้าน ฝั่งประจิม คนก็เดินน้อยเกินไป พระเอกถามนางเอก เคยคิดจะขายในร้านไหม ก็เหมือนกับการนำกำไลไปวางบนแผงหนึ่งได้30อีแปะ แต่หากเอาไปวางไว้ในร้าน ก็จะเป็น100อีแปะ ชาหอมก็เป็นเช่นนี้ นางเอกบอกพระเอก หากทำเช่นนั้น นางก็ต้องแบ่งเงินให้เจ้าของร้านไปประมาณ4ส่วน พระเอกพูดกับนาง แล้วถ้าหากร้านนี้ นางเป็นเจ้าของเองล่ะ นางเอกลองคิดตามพระเอกพูด บอกว่าเขามีเหตุผล แต่นางจะหาร้านมาจากที่ไหน นางเอกจึงฝากให้พระเอกดูไฟต้มชา ส่วนนางจะไปขอปรึกษาพิงเอ๋อดีกว่า พระเอกงง เขายืนอยู่เสนอแนวทางให้นางขนาดนี้ เหตุใดนางถึงไม่ถามเขา คืนนี้พระเอกเอาโฉนดที่ดินออกมาดู วันต่อมาเขาตั้งใจจะมอบมันให้นางเอก แต่นางเอกกลับไม่สนใจเขา นางออกไปทานข้าวกับพิงเอ๋อและจูเจีย นางเอกพูดถึงร้าน นางจะไปหามาจากที่ไหน จูเจียบอกว่าเขามี เพียงแต่โฉนดที่ดินอยู่กับพ่อ นางเอกจึงเร่งให้เขาไปเอามา นางจะทำการค้าขายชาหอมที่นั่น จากนั้นจะแบ่งดอกเบี้ยให้เขาเป็นค่าที่ จูเจียบอกว่าได้ จูเจียจึงลอบเข้าห้องทำงานของพ่อ ตามหาโฉนดที่ดินจนเจอ พระเอกยังคิดไม่ออกว่าเขาจะมอบโฉนดที่ดินให้นางเอกยังไงดี สุดท้ายตัดสินใจที่จะมอบให้นางตรงๆ กลับไม่ทันเสียแล้ว ถูกจูเจียตัดหน้า ทั้งยังวางแผนเตรียมตั้งร้านกับนางเอกเสร็จสรรพ พระเอกเดินกลับห้องตัวเองด้วยสีหน้าเศร้าซึม บอกลูกน้องว่านางเอกได้รับความช่วยเหลือจากจูเจียแล้ว ในตอนนั้นผู้ดูแลร้านได้เดินมาบอกพระเอกว่าเขาตรวจสอบบัญชีที่ส่งไปฝูหลงแล้ว ไม่มีความผิดปกติอะไร พระเอกจึงสั่งให้ผู้ดูแลร้านไปทำเรื่องสุดท้ายที่เขาสั่ง สินค้าชุดนี้มีปัญหาหรือไม่ พรุ่งนี้ก็น่าจะรู้แล้ว วันต่อมาพระเอกชวนนางเอกไปเดินเล่นแต่เช้า นางบอกเขาว่าวันนี้นางไม่ว่างมีธุระ ต้องไปดูร้านกับจูเจีย ลูกน้องพระเอกวิ่งมาบอกพระเอกว่า มีข่าวมา เฒ่าแก่ว่านไปที่หอหมื่นบุปผา พระเอกรีบตามไปทันที ลูกน้องของอาสามที่พระเอกเฝ้าติดตามอยู่นั้น เหมือนอุ้มของบางอย่างมา และกำลังรอใครสักคนอยู่ที่มุมมุมหนึ่ง ผู้ที่คุมรถม้าออกมาเจอชายคนนั้น ก่อนจะรู้ตัวว่า ติดกับของพระเอกแล้ว ลูกน้องของพระเอกล้อมจับสองคนนั้น ขณะที่พระเอกนางเอกก็ยืนดูเหตุการณ์อยู่ไม่ไกล เมื่อสองคนนี้คิดหนี พระเอกผลักร่างนางเอกชนคนใดคนหนึ่งล้ม จากนั้นพระเอกก็ดึงนางเอกเข้ามาไว้ในอ้อมแขน ทั้งสองเผลอจุมพิตกันด้วยความบังเอิญ